สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะออนก็พาทุกคนมาเที่ยวบ้านคุณแม่นะคะ เป็นหญิงไทยที่แต่งงานประเทศเดนมาร์กนะคะ ก็มาเยี่ยมคุณแม่แล้วก็เอาของมาให้คุณแม่มาทานข้าวกับแม่นะคะออนนับถือแม่เป็นแม่นะคะ ก็คือ ก็จะเรียกว่าคุณแม่นะคะ ก็คือวันนี้นะคะออนก็พาทุกคนมาดูสวนของคุณแม่ที่ปลูกในบ้านนะคะ ซึ่งสวยงามมากๆเลยนะทุกคน คุณแม่เป็นคนที่ปลูกปลูกอะไรก็สวยนะคะ ทุกคนดูสิคะ มีทั้งต้นพริกแล้วพริกอยากจะบอกว่าดกมากๆเลยนะคะ ดอกโป๊ยเซียนก็สวยมากๆนะคะ แล้วก็พริกแต่ละต้นของคุณแม่ก็คือขึ้นแบบ ลูกดกมากนะคะ ไม่ต้องไปซื้อเลยเวลาอยากตำส้มตำก็เด็ดพริกจากบ้านตัวเองนี่แหละค่ะ ดอกไม้ก็สวยนะคะ นี่คือสวนบรรยากาศของบ้านคุณแม่นะคะ ทุกคน สวยงามมากๆนะคะ คือแบบ อยากจะให้ทุกคนดูต้นพริก ลูกดกมากคุณพระต้นสูงลูกดกแล้วแม่เขาเข้าใจทำมากๆเลยนะคะ เขาจะหากิ่งไม้นะคะ มายึดแล้วก็เอาเชือกนะคะ มา ผูกแล้วก็ให้เขาไม่ขึ้นไปด้านบนแต่ให้เขาโค้งลงมาด้านข้างๆ เพื่อที่ว่าจะไม่ติดหลังคานะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่สวยมากดูพริกสิคะทุกคน ลูกดกมากๆพูดเลยนะคะอ่าบ้านคุณแม่นี่คือแบบ ดอกไม้ก็สวยนะคะ ดูสวนด้านนอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกดาวเรืองดอกทานตะวันทานตะวันก็อาจจะมีตายไปแล้วบ้างนะคะ ก็คือมาทีไรก็ไม่ได้ทำวิดีโอถ่ายบ้านคุณแม่สักที แล้วดูต้นมะกรูดสิคะ เท่าที่ถามคุณแม่มานะคะ ก็คือมีคนให้คุณแม่มานะต้นมะกรูดนะ ให้ตอนที่เขาตัวเล็กๆเองนะคะ ทุกคน แล้วคุณแม่ก็เอามาปลูกจนตัวใหญ่ขนาดนี้นะคะ นี่นะคะ ดอกไม้นะคะ แม่บอกว่าปลูกต้นนี้มาประมาณ หกถึงแปด ปี หกหรือแปด ปีออนจำไม่ได้นะคะ แต่แม่บอกว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้จะได้เอาออกแล้วนะคะ เพราะน้องก็ อายุมากพอสมควร และอยากจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่ต้นไม้นะคะ ทุกคนไม่ใช่แค่ดอกไม้ ยังมีตัวนี้ค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะมะเขือเทศจ้ามะเขือเทศแซมลงไปกับต้นไม้ด้วยนะคะ ซึ่ง Amazing มากนี่นะคะ ดอกไม้ก็สวยมากๆนะคะ ทุกฤดูซัมเมอร์แม่จะปลูกต้นไม้รอบๆแบบคือแบบแม่จะเป็นคนที่ทำสวนให้สวยมากๆเลยนะคะ นี่ เขาบอกว่าคนมือเย็นถึงปลูกอะไรก็ขึ้นปลูกอะไรก็สวยนะคะ ดูสิคะ มือเย็นแล้วก็ต้องเอาใจใส่เขาด้วยนะคะ นี่คือคุณแม่มีสวนผักแล้วข้างหลังนะคะ ทุกคนทุกคนจะเห็นสวนด้านหลังของแม่นะคะ ต้นแอปเปิลนะคะ ทุกคน นั่นเห็นไหมเดี๋ยวออนจะโฟกัสให้ ต้นนั้นที่ว่าเห็นเป็นลูกแดงๆข้างหลังคือต้นแอปเปิลนะคะ ลูกดกมากๆทุกคน ลูกดกมากๆนะคะ นี่จ้า แล้วดูว่านหางจระเข้นะคะ ใหญ่โตมาก ดูสิคะ คลิปเขาใหญ่มากๆเลยนะ อืมนี่แหละค่ะบรรยากาศรอบๆบ้านคุณแม่ที่ออนมาเยี่ยมนะคะ ก็ให้ดูเพียงเท่านี้เนาะก็นานแล้วมาหลายครั้งแล้วแต่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอเลยนะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตคุณแม่นะถ่ายวิดีโอนะคะ ยังไงก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวคลิปหน้าออนเอาวิดีโออะไรมาให้ดูอีกก็คอยดูแล้วกันนะจ๊ะไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ